ทีดีอีดีเซเว่นมัมเราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนได้คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะอุจารให้ทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลเกาหลี เค-ลีก หนึ่ง กวางจู เอฟ ซี แพ้ เอฟ ซี โซล หนึ่งสาม กังวอน เอฟ ซี แพ้ยองบุกฮุนไดมอเตอร์ ศูนย์สาม ผลฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่น เซนต์แพทริกแอธเลติกเสมอ ดร็อกเฮดายูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ เชลบอร์นแพ้แชมร็อกโรเวอร์ หนึ่งสอง เดอร์รี่ซิตี้เสมอกันเวย์ยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง คอร์กซิตี้แพ้โบฮีเมียน ศูนย์สอง ผลฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรเทนโอเรโบแพ้ แซนไวเกน ไอเอฟ ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่ง ไฟเกียเสมอกรินดาวิก หนึ่งหนึ่ง ไออาร์เรยาวิกชนะ เลกเนียเรจาวิก หนึ่งศูนย์ เอช เค โคปาโวเกอร์ชนะฟจอนเนอร์ สามศูนย์ ผลฟุตบอลฟินแลนด์แคคโคเนน อูลุนซาโอปันโล ชนะ เจ เอส เฮอร์คูเลส ห้าหนึ่ง พุยุเฮลซิงกิ ชนะ วี เจ เอส วันตาน หนึ่งศูนย์ เฮลซิงกิน พางลองเซอร่า ชนะ เอ็น เจ เอส นัวนีจาเวน หนึ่งศูนย์ คิฟเฟนเฮลซิงกิ ชนะ พี พี เจ เฮลซิงกิ สองศูนย์ ผลฟุตบอลอุซเบกิสถานซูเปอร์ลีก โคแคน หนึ่งเก้าหนึ่งสอง แพ้ มาแชลมูโบลัก ศูนย์สี่ บูโซโล เอฟ เค เสมอ เอฟ เค แอนดิจอน หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลลัตเวียเวอริกา เอฟ เค ไลปายาส เสมอ บี เอฟ ซี เดลกาปิน หนึ่งหนึ่ง เอฟ เค ทูคุม สองพัน แพ้ เอฟ เค ออดา สองสี่ เอฟ เอส เยลกาวา ชนะ เอฟ เค เมตา สองหนึ่ง ผลฟุตบอลเซาท์ออสเตรเลียนาซิอองนานพรีเมียร์ลีก มอบิวรีเจสเสมอ พาราฮิลไนท์ หนึ่งหนึ่ง เวสทอเรนบีคารา ชนะ แอดิเลดซิตี้ สี่ศูนย์ ผลฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่ง ดันด็อกเสมอ ยูซีดับลิน หนึ่งหนึ่ง แอตโลนทาวน์ เสมอ เคอรี่ เอฟซี สองสอง ทริตี้ยูไนเต็ด ชนะ เบรวันเดอเรอร์ส สองหนึ่ง ฟินฮาฟเสมอ เวกฟอร์ด เอฟซี หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลออสเตรเลียวิกตอเรียเนชั่นแนลพรีเมียร์ลีก ไฮเดลเบิร์กยูไนเต็ดชนะแดนน็อกทันเดอร์ สองศูนย์ แดนเดน็อกซิตี้เสมอกรีนกัลลี่ เอสซี ศูนย์ศูนย์ โอ๊กไลแคนนอนแพ้เมลเบิร์นวิกตอรี่ยุวชน สอง ห้า พอร์ตเมลเบิร์นชาร์คเสมอเมลเบิร์นไนท์ สองสอง ผลฟุตบอลเอสโตเนียพรีเมียมลีกา แทมเมกาตาตูชนะฮายูเจเคลากรี สองหนึ่ง ผลฟุตบอลออสเตรเลียฟุตบอลควีนแลนด์พรีเมียร์ลีก หนึ่ง โรชเดลโรเวอร์ชนะเซาท์ไซด์อีเกิลส์เอฟซี ห้าหนึ่ง บริสเบนสไตรเกอร์ชนะ ฮอลแลนด์พาร์คฮอค สองหนึ่ง ผลฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีก เอฟซีโมโลเดชโนแพ้ดินาโมเบส ศูนย์หนึ่ง เอฟซีโกเมนแพ้ เอฟซีอาร์เซนอลเดอซิน ศูนย์สอง ผลฟุตบอลเดนมาร์กซีรีส์ อาร์ฮุสเฟมัสทูชนะโอเดนเซแคมเมเลเตอร์นัส เอสเค สี่สาม ผลฟุตบอลจีนฟุตบอลซูเปอร์ลีก ต้าเหลียนหยิงป๋อชนะเหมยโจวฮากา หนึ่งศูนย์ อู่ฮั่นทีทาวชนะชิงเต่าไฮนุย สองศูนย์ ผลฟุตบอลลิทัวเนียเอลีก ซูดูวามารีแจมโพเสมอเกาโนซัสกิลิส ศูนย์ศูนย์ ซันกิลิสวิสนิอุสเสมอเอฟเอชาอูเล ศูนย์ศูนย์ ดัซซิยากาสเทลซีอิเสมอเอฟเคปาเนียเวจิส หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลโคซาฟาคัพในแอฟริกาใต้ แองโกลาชนะมาดากัสการ์ สี่หนึ่ง แอฟริกาใต้ชนะคอโมโรส สามหนึ่ง ผลฟุตบอลออสเตรเลียตอนเหนือเทริทอรีพรีเมียร์ลีก อัสซูรียูไนเต็ดเอฟซีชนะดารินฮาร์สเอฟซี หนึ่งศูนย์ คาซัวรีนาเอฟซีพบกับเฮลเลนิกแอตเลติกคลับเลื่อนการแข่งขัน ผลฟุตบอลออสเตรเลียวิกตอเรียพรีเมียร์ลีกหนึ่ง นอร์ทคอกซิตี้แพ้ เอฟซีเมลเบิร์นเซอร์เบีย ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลฟินแลนด์ยักโคสลีกา ที พี เอส ตูคูชนะไซนาโจเอ็นเจเคอาคาทีเมีย สามสอง แจฟชนะคูพีศูนย์สี่เฮลซิงกิ สองศูนย์ ผลฟุตบอลมอริสเลเวลโลทัวร์นาเมนต์ในฝรั่งเศส ปานามา ยู ยี่สิบ แพ้คองโก ยู ยี่สิบ ศูนย์หนึ่ง เดนมาร์ก ยู ยี่สิบ แพ้ซาอุดิอาระเบีย ยู ยี่สิบสาม สามสี่ ฝรั่งเศส ยู ยี่สิบ ชนะเม็กซิโก ยู ยี่สิบ สามหนึ่ง ผลฟุตบอลยูฟ่า ยู สิบเก้า แชมเปี้ยนชิพในโรมาเนีย สเปน ยู สิบเก้า ชนะเดนมาร์ก ยู สิบเก้า หนึ่งศูนย์ โรมาเนีย ยู สิบเก้า ชนะมอนเตเนโก ยู สิบเก้า สองหนึ่ง สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ดเจ็ดมาไม่จีเมลดอทคอมทีเด็ดเจ็ดแม่รายงาน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดเด็ดช็อตเด็ดเด็ด by ทีเด็ดเจ็ดแม่นะครับ